สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับใส่รถสเปคห้ารูหนึ่งร้อยแปดนะครับห้ารูหนึ่งร้อยแปดเนี่ยมันจะเป็นห้ารูที่ ไม่ได้ถึงกับแบบมาตรฐานหลากหลายทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับพวกนี้มันจะเป็นล้อสเปคล้อของรถที่ มีในตลาดเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีไม่เยอะนะครับเช่น Ford Focus เป็นต้นนะครับตัวนี้ก็คือเอาไว้ใส่ Ford Focus ได้เลยนะครับห้ารูหนึ่งร้อยแปดมิล นะครับตัวนี้ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับสามารถใส่ได้กับรถที่ผมบอกไปนะครับฝานะครับเขียนว่า อาร์ตี้นะครับ อาร์ตี้นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคหลังล้อกันนะครับมาดูสเปคหลังล้อกันนะ นะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างแปด นะครับออฟเซ็ตไม่มีบอกนะครับแต่ว่า ตัวที่ล้อนะครับเขียนเลยนะ Lenso Kaiser นะครับเป็นของแบรนด์ Lenso นะ นะครับตัวนี้นะเขียนไว้เลยนะครับอ่าก็ถือว่าสวยงามนะครับล้อตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าก็ turn มากับ Ford Focus นั่นแหละว่ากันตรงๆเพราะว่า มันเป็นห้ารูร้อยแปด นะครับล้อ Ford รถ Ford Focus ใส่ตัวนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่ใช้รถรุ่น Ford Focus เนี่ยจะทราบดีนะครับว่ามันหาล้อใส่ยากเหลือเกินนะครับถ้าไม่ใส่ล้อเดิมมันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีมาเป็นตัวเลือกนะนะครับส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับคุณสามารถซื้อล้อสวยๆพวกนี้นะครับได้ในราคาหลักพันจนถึงหมื่นกว่าบาทนะครับถูกกว่าคุณไปเบิกใหม่ครึ่งต่อครึ่งนะครับผมบอกได้เลยนะล้อที่ร้านเรามีเยอะนะครับสนใจแบบไหนทักมาได้บางตัวที่ผมไม่ได้ไลฟ์อ่ะแต่ว่าคุณไปดูมาแล้วคุณชอบนะครับล้อลายนี้แบบนี้มีไหมแบรนด์นี้มีไหมส่งมาถามดูได้นะครับบางทีอาจจะไม่ใช่แบรนด์นี้โดยตรงแต่ก็ใกล้เคียงก็มีราคาถูกกว่าก็มี นะครับสนใจแบบไหนทักมาได้เลยนะนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่าน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ